แต่ถ้าให้เราไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลไปหาหมออุ้ยไม่มีทาง ตั้งสัตย์แล้วหนึ่งไม่มีสอง จะไป ธรรมดาธรรมดาช่วยโรงพยาบาลหรือไปอะไรนิดๆหน่อยๆที่ก็ไปตรวจเลือดตรวจอะไรวันนั้น เราก็ไป แต่วันนั้น เราไม่ได้ไปฉีดยาอย่างอื่นนี่เราไม่ได้ผิดสัตว์นี่ ฉีดวัคซีนโควิด ถูกเข้าใจไหม หลีกเขาไม่ได้เนี่ย ก็ต้องยอมเพื่อโลกก็สงสาร เราไม่ได้เป็นป่วยเป็นโรคอะไรนี่เพียงไปฉีดยาป้องกันตัวนี้จริงไม่ได้เสียสัตว์ เพราะเราไม่ได้ป่วยนี่ นั่นน่ะทางอะไรล่ะทางประเทศชาติบ้านเมืองเขามีการบีบบังคับอย่างนี้เราก็ไปเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ใช่ไหมล่ะแต่เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าเด็ดขาดไม่หลวงปู่ลากเขียวประตูไหมล่ะ ท่านก็ตั้งสัตว์แล้วท่านจะไม่ไปหาหมอ เวลาป่วยแล้วก็นี่แหละให้มันตายอยู่นี่แหละแต่ไม่ใช่เรื่องที่ ใช่เรื่องไม่ไปหาหมอ เห็นไหมล่ะ มันปวดหนักที่ปวดท่านก็เลยสลบ เวลาสลบ ลูกศิษย์ก็อุ้มท่านขึ้นรถไปหาหมอ ท่านไม่รู้เรื่องไปฟื้นโรงพยาบาล แต่ลุกหนีก็ไม่ได้ นั่นพอเขาดูแลรักษาท่านอยู่ ไม่รู้จะทำยังไงท่านร้องไห้เลยไผเอากูมาไผเอากูมาเอากูไปขึ้นเอากูขึ้นเดี๋ยวนี้เอากูขึ้นเดี๋ยวนี้ ลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ครูอาจารย์พูดให้ฟังท่านร้องไห้เลยนะ บุญลากอย่างประตูนี่ เหมือนกับสัจจะถูกทำลายลูกเข้าใจไหม เหมือนกับภูเขาในสามแดนโลกธาตุทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกพังลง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 หลวงปู่ผ่านแล้วหลวงปู่รู้นี่ นั่น น้ำตาร่วงน้ำตาร่วงสัจจะบารมีทุกทำลายทุกทำลาย เวลาหลวงปู่เจ็บไข้ได้ป่วยเวลาสลบเวลายานะอย่ามาทำนะ เราไม่เล่นด้วยนะเห็นไหมล่ะ เวลาท่านออกจากโรงพยาบาลไปไม่กี่วัน ท่านก็เสีย ท่านไม่ยอม นี่พวกเรานี่มันไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีสติกำลังปัญญามันไม่เชื่อครูเชื่อบามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ร้องไห้หลวงตามหาบัวไปเยี่ยมที่ โรงพยาบาลร้องไห้เลย ผมไม่รู้เรื่องนะว่า ลูกศิษย์เขาหามขึ้นรถแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบผมสลบอ่ะ อยู่ที่ท่านปวด ไส้เลื่อนจนท่านสลบ อาจหายไหมล่ะเพราะไม่ครูอาจารย์นั่น พวกเราเป็นอะไรนี่หน่อยก็กลัวเป็นกลัวตาย โอ้ยมันคนละโลกคนละเรื่อง เราไม่เคยเป็น พูดให้ฟังตรงๆนะ สารเป็นสารตายตามป่าตามเขามาเป็นสิบปีนี่ นอกจากจะอนุโลมเพื่อลูกเพื่อหลานแค่นั้นเอง ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ เวลากุฏิหลังนั้นจึงเป็นกุฏิที่เราสลับเป็นสลัดตายนั่น นี่เวลาลูกเข้าไปใกล้ๆมันจึงเกิดขนพองสยองก้าวเหมือนกับอึดอัดร้องไห้ วิ่งนอนกิ้งแล้วนี่ละนะอยู่กุฏิหลังนั้นน่ะ โอ้ที่เราสลับเป็นสลัดตายมานี่นะ นั่นว่าอะไรก็ขึ้นไปปุ๊บปั๊บ พอเราเป็นไข้นี้เรารู้นะ มาเป็นครั้งสุดท้ายปีพ.ศ. 2560 56อยู่ที่นี่ จากนั้นก็เงียบตั้งแต่โน้นจนถึงปัจจุบัน ไม่เห็นว่าโรคผีหาซาตานตัวเนี้ยมันจะเข้าอีกไม่เห็น เป็นไข้หวัดธรรมดาปวดหัวตัวร้อนธรรมดาเล็กๆน้อยๆนอกนั้นไม่มีอากัปกิริยาที่เหมือนก้อนหินใหญ่ทุบหัวเรา โอ้ยโรคนี้มันเชื่ออะไรมันหนักจริงๆนะนี่เราว่าหนักจริงๆนะลูกเวลามันขึ้นสมองนี่นะ หลวงปู่สิมพุทธาจาโรจนเกิด วิปลาส เพราะไอ้เจ้ามารเลเรียขึ้นสมอง หลวงปู่สิมพุทธาจาโรเรานี่บิณฑบาตนี่ถามโยมเลยนะเฮ้ยสำเร็จหรือยังสำเร็จหรือยัง โยมก็ไม่ทราบใช่ไหมล่ะยังครับยังไม่ได้สำเร็จท่านก็ไม่ยอมไปนะ ปิดบาตรแล้วก็เทศโปรดเลยนะเทศโปรดพวกนั้น อ๋อพอดีระยะหลังมานี่ลูกศิษย์ลูกหาลูกเฮ้ยต้องบอกว่าสำเร็จแล้ว จะบอกว่าสำเร็จแต่ว่าสำเร็จแล้วท่านก็ ไปละเดินต่อไปบิณรับบิณฑบาตต่อไป เห็นไหมล่ะมาลาเรียนี่มันจะขึ้นสมองมันจะหนักเหมือนกับเอาอะไรทุบไว้ในสมองเลยนะลูกนะ หัวนี่เอาไม่ขึ้นนะเวลาจะลุกนี่ไม่ขึ้นเลยนะ หัวนี่นะยังไงก็ไม่ขึ้นทำยังไงขึ้นขาขึ้นก่อนหัวอยู่อย่างนั้น เมื่อคนขาอ่อนขาไม่มีแรงแต่หัวมันมีแรงหนักกันเท่านั้นแหละนี่แหละไข้ตัวนี้นะ แต่นี้เรายังไม่ได้เจออีก หรือว่ามันไม่กล้ามันหนีจากเราไปแล้ว เนี่ย แล้วก็ท้ามันเนี่ยตั้งแต่อยู่ป่าอยู่เขาโน่นน่ะเอากูให้ตายนะถ้ากูไม่ตายกูเอามึงตายแน่ <laughs> มันก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เราเป็นบ้าเองเรามันเป็นอย่างนั้นเลยบทให้ฟังไปหาหมอเมื่อวานนี้แหละ ท่านพระอาจารย์ขาว ไม่เจอกันอยู่ถ้ำบินทนิน อีจานละไปกระจานขันมั้ง อาจารย์หลันยังอยู่ยังอยู่ปกติ พอเราไป 2-3 ครั้งเราก็เห็นท่านอยู่ปกติ บิณฑบาตอยู่ที่พ่อวอ ตำบลพ่อวอ ไปวอนั่นก็มีคนใส่บาตรกี่คน ไม่ใช่หมู่บ้านนี่ไม่เป็นศาลพ่อวอมีคนใส่บาตรคนสองคนที่เราไปครั้งหลังนี่เราจึงไม่ฉันกับท่าน เรารีบไปฉันอยู่ที่ขุนห้วยแม่สอดเห็นไหมล่ะ อยากจะให้ลูกเห็นสถานที่ที่เราสลับเป็นสลับตาย หรือจะบอกว่าเรา พูดอะไรล่ะพูดเกินตัว โลกรับไม่ได้ก็จะว่าโอ้ยก็ใช่ที่โลกไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่เชื่อเรื่องนรกเรื่องสวรรค์บวชมาแล้วก็ไม่ได้สนใจ เห็นไหมล่ะก็เหมือนที่เราถูกอบรมตั้งแต่เป็นฆราวาสเห็นไหมล่ะตั้งแต่เป็นพระขาวที่นี้ออกจากบ้านไปที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดีนะเฮ้ยพระธุดงค์นี่เหรอ เป็นพระจรจัดไร้สำนักเห็นไหมล่ะ เจ้าอาวาสท่านเทศ เวลาไปธุดงค์ที่ไหนไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครกราบใครไหว้เพราะเขาถือว่าเป็นพระจรจัดไร้สำนักไม่มีใครที่จะศรัทธาพวกเธอหรอกที่วัดวาอารามเนี่ยบอกหวยบอกเบอร์3ตัวตรงๆลาภสักการะไหลมาเทมา <laughs> คำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นศิษย์ สายหลวงปู่ขาวอนันลโย แต่เป็นไงเราไม่ทราบนะทุกวันนี้นะเราไม่อยากไปยุ่ง เดี๋ยวเราไปแล้วเราก็ไปหาท่านพระอาจารย์สมานนี่พระอาจารย์สมานนี่ออกพรรษา แล้วนี่ท่านมาพอดีเราก็เจอท่านออกพรรษาแล้วก็คุกคีกับท่านอยู่ที่โน่น ท่านมันดีนะเป็นพระที่ดีนะเราก็ไปวันนั้น เดี๋ยวบอกว่าเราจะไปไล่สดช่วงที่เราสลบสลายป่านนี้ยังไม่ได้ไปอยู่ถึงตั้งแต่โน่นตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาโน่นเดี๋ยวนี้เข้าพรรษาแล้วจะออกพรรษาแล้วนี่ ยังไม่มีโอกาสไปเลยวัดป่าอรัญญวาสีไอ้วัดอรัญญวาสีมันเหล่านาดีนี่ว่าจะให้เขาเห็นสถานที่ที่เราสลับเป็นสลัดตายต้องสลบสลายเพราะ อะไรว่าเพียรสุดโต่งยืนเดินนั่งยืนเดินนั่งไม่นอน หลังไม่แตะพื้น ระดับไหนล่ะ หรือวันนี้ไม่ไหวหรอกพูดให้ฟังสมัยก่อน นั่นคนก็ไม่เห็นใช่ไหมล่ะถ้าไม่เอาสถานที่ตรงนั้นออกมามันก็ยังไงล่ะก็เหมือนกับเรานี่ลวงโลกทำนองนั้นแหละเพราะเรายังไม่ตายนี่หลวงปู่เทศน์ที่รังสีเนี่ยท่านเทศน์โดยเสมอนะ ถ้าจะเขียนชีวประวัติให้เขียนช่วงที่ยังไม่ตายมันจะไม่ได้ลวงโลก เนี่ย เวลาตายแล้วลูกศิษย์ลูกหาอาจจะจำไม่ได้ ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็จะเสริมเพิ่ม โดยที่มีไอ้นั่นความจริงเพียงนิดหนึ่งหรือบางทีความจริงนั้นอาจจะถูกทำลายไปแต่งเติมเสริมเข้าไป เห็นไหมหลวงปู่เทศน์เรื่องสีโอ้ยน่าฟังนะท่านเทศนี่เฮ้ยเราฟังเทศตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นนะ เทศเสียงนุ่มฟังง่ายเข้าใจเร็ว นี่นะหลวงปู่เทศน์เรื่องสีแต่เราไม่ไปกราบท่านนะ ในช่วงที่ท่านยังคลองท่าขันอยู่เราก็ไม่ได้ไปแม้แต่หลวงตาบัวเราก็ยังไม่ได้ไป มีแต่กราบมีแต่ไหว้มีแต่เอาธรรมะมาฟังอยู่ที่บ้านตลอดตลอดเป็นอย่างนั้น <coughs> พูดไปพูดมานี่ก็จะ3 โมงแล้วเนี่ย <laughs> นางติ่งทองเสนามาศ908 หมู่ 1 อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ทำกองบุญ เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเทวดา ที่รักษาตัวพร้อมเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติบิดามารดาและญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ทำกองบุญมีน้ำดื่ม12 แพ็ค ปัจจัย 1,500 บาท นางติงทองเถนามาศบ้านเลขที่908หมู่1อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามได้มาทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาที่รักษาตัว บิดามารดาและญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวรของนางติ่งทองเสนามาศเทวดาที่รักษาตัวก็รับทราบนะพร้อมทั้งบิดามารดาญาติมิตรทั้งหลายที่ตายเก่าตายใหม่ก็พึงรับทราบนะว่าวันนี้นางติ่งทองเสนามาศได้มาทำบุญให้นะรับบุญรับกุศลนะเมื่อมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเถิดขอโมทนาด้วยสาธุนางวัดสมียิ่งชนะบ้านเลขที่49หมู่7ตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งคอ จังหวัดชัยภูมิทำบุญอุทิศบุญส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เมื่อมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปพร้อมได้ถวายปัจจัยสี่จำนวน200 บาทเข้าร่วมมูลนิธิหลวงปู่น้อยญาณวโรขอโมทนาลูกสาธุลูกนสนุจรีเราเจริญหรืออาม นายพิษณุเราเจริญนายณัฐพลเราเจริญพร้อมครอบครัวและญาติมิตรน้อมถวายปัจจัย500 บาทชำระหนี้สงฆ์ในปัจจุบันชาติและอดีตชาติด้วยขอโมทนาด้วยสาธุ พระศิวดลกระโจมทองอาจารย์เตอร์น้อมถวายปัจจัย 1,000 บาทชำระหนี้สงฆ์สงฆ์รับทราบนะ พระศิวดลกระโจมทองหรือท่านพระอาจารย์เตอร์นะท่านถวายปัจจัย 1,000 บาทชำระหนี้สงฆ์นะขอโมทนาลูกสาธุลูก มาเอานี่มา ปิดไว้หน่อยลูกอย่าให้มันเสียงออกมา นั่น มันเข้าสัญญาณใหม่ <coughs> นี่เดี๋ยวมา เอานี่มาบางสกุลนั้น ก็เฉยจุยกันอยู่ไม่เป็นอะไรกัน นั่นพวกพิเวรนะพวกนี้นะ เบอร์ยานะพวกนี้นะ <coughs> วิญญาณทุกดวงนะเจ้ากรรมนายเวรนะ ที่หลวงปู่หลวงตาได้เอ่ยนามรายชื่อนะเทพเทวาที่ผู้ปกรักษานะรับบุญรับกุศลนะทรงรับทราบหลวงปู่จะบังสกุลสาธุอิมังบังสกุรจิวรังอาสามิกังไมหังปาปูนาติอนิจจาวตสังขาราอุปานดวายดัมมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโคสาธุ ยายมาเมื่อไหร่ ยายเพิ่งมา สาธุ สาธุ เหมือนกับฤดูกาลที่ว่าออกพรรษาเนาะ อากาศนี่ว่า ไม่ว่ามีได้ยินว่ามีพายุจะเข้ามานะ ฮะ พายุใหญ่วะ <coughs> จะเข้าประเทศไทยเราไหม พวกพายุอะไรล่ะยางิมั้ง <laughs> โอ้นะ สงสาร น้ำท่วม อยู่ไกลหน่อยเราก็เลยไม่ได้พาลูกไป นี่เขาบอกว่าวันนั้นเขาเข้าไปศรีกนวล แต่วันนี้เขานิมนต์พระเป็นรับบิณฑบาต วันนี้นะ วันนั้นเราเข้าไปแจกของ กลัว ถ้าไม่เคยมี เห็นเราเข้าไปแล้วก็ เป็นไงไม่ทราบก็พากันนิมนต์พระไปรับบิณฑบาตบ้างนี่ ที่ใกล้นี่ เพราะว่าเขามาอุปถากอยู่นี่เนี่ยเราก็ฟังอยู่ว่าโอ้มีแปลกๆไว้ว่า เราเข้าไปแจกของก็บอกลูกบอกเจ้ามนตรีเนี่ยตอนนี้นะ เดี๋ยวให้เราพร้อมก่อนเลยเรายังไม่พร้อม นักเรียนมีเท่าไหร่แล้วว่า เดี๋ยวจะเอาของไปแจกนะก็ว่า <laughs> มีแปลกๆนะ กลัวจะขายหน้าเสียหน้าเลยไงไม่ทราบนะ <laughs> ก็บอกพูดได้ฟังเมื่อเช้านี้แหละ เอารับพรลูกรับพรรับพร <coughs> มีแปลกๆเอ้ยพ่อปากกาย เคยได้ยินได้ฟังไหมล่ะ เป็นอย่างนั้นแหละ สาธุนะวิญญาณทุกดวงนะเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาที่ปกปักรักษานะรับบุญและกุศล สาธุยะทาวาริวหาปุรามปริปุเรนติสาครังเอวเมวะยิโตดินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัมเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยธามณิโชติระโสยธา วิวัจจันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังกาเลดดันติสัพปัญญาวดัญโยวิตมัจจรา กาเลดันดินังอริเยสุอุชุพุเตสุตาดิสุวิปัสสนามนาตัสสะวิปุลาหุนติดักขินาเยตตาอนุโมทันติวยาวจังกรนติวานาเตนะดาคินาโอนาเตปิปุญญาสาปาคิโน ตาสมาดาเดปฏิวานาจิโตยัตถดินังมหาปลังปุญญานิปรโรกัสมิงปาติทาหุนติปานินันติภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเดวตาสัมบบุตตานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเดวตาสัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเดวตาสัมบสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต การบริรูปไป <coughs> พายายกลับไปอยู่ว่า